ยินดีต้อนรับสู่อโศกาบาร์พิศวงครับ ผมแอชวิกคนเดิม ก่อนอื่นก็อยากจะขอขอบคุณ fan art ที่ส่งกันเข้ามานะครับ และที่สำคัญก็ขอขอบคุณคุณลูกค้าใจดีที่ได้ทำการ Super Thanks กันเข้ามาอีกแล้วนะครับ อย่างไรก็อยากขอให้ติดตามบาร์ของเราต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คิดว่าหลายๆท่านอาจจะรู้จักกับเรื่องราวของตำนานยายสปีดที่ถูกเล่าขานแตกต่างกันไปในหลายๆที่ แต่กับตำนานยายไวแสงเราจะไปค้นหาความจริงด้วยกันพร้อมกับนักข่าวหนุ่มคนหนึ่งใน Grandma Follow You ครับ ที่มหาลัยแห่งหนึ่งมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานลึกลับพูดถึงถนนเส้นที่ทอดยาวอยู่ชายขอบของมหาลัย แถวนั้นเต็มไปด้วยป่าและไม่ค่อยมีรถสัญจรผ่านไปมามากนัก วันหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์นำแม่ในวัยแก่ชราดูแลตัวเองไม่ได้มาทิ้งเอาไว้ก่อนจะขับรถหนีไป ผู้เป็นแม่เมื่อรู้ว่ากำลังจะถูกทอดทิ้งก็พยายามวิ่งตามรถของลูกแต่กลับเจออุบัติเหตุมีรถสวนทางขับมาชนจนเสียชีวิตในที่สุด หลังจากนั้นเมื่อตกดึกถ้ามีชายหนุ่มขับมอเตอร์ไซค์ผ่านทางมาจะถูกคุณยายที่คิดว่าคนคนนั้นเป็นลูกของตัวเองแล้ววิ่งไล่กวดด้วยความเร็วสูงหลอกหลอนผู้คนให้ตกใจหรือบางคนก็ถึงกับทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงนักศึกษาต่างพากันเรียกแกว่า ยายไวแสง และเพี้ยนกันจนกลายมาเป็นยายแสงในปัจจุบัน เป็นแมทนักข่าวหนุ่มที่ออกมาค้นหาข้อมูลเรื่องตำนานยายแสงที่กำลังอาละวาดอยู่ในช่วงนี้มีทั้งคนที่เชื่อและไม่เชื่อเขาก็เลยอยากลงพื้นที่มาหาความจริงเพราะอย่างไรก็มีคนเกิดอุบัติเหตุหลายรายจริงๆไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะอะไรเขาเชื่อว่าเขาจะหาทางจัดการมันให้ได้ เมื่อถึงเวลาค่ำเราขอเล่ากลับไปถึงเด็กหนุ่มนักศึกษาอีกคนหนึ่ง มาร์ตี้กำลังขับรถมอเตอร์ไซค์เพื่อกลับหอพักของตนหลังจากทำกิจกรรมที่คณะจนดึกดื่น เส้นทางระหว่างคณะกับหอพักต้องผ่านถนนยายแสงที่ร่ำลือกัน แม้เด็กหนุ่มจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ก็ต้องยอมรับว่าถนนเส้นนี้ดึกๆมันช่างเปลี่ยวและดูน่ากลัวจริงๆและเมื่อมาร์ตี้ขับมอเตอร์ไซค์มาได้ครึ่งทางแสงไฟหน้ารถของเขาก็สาดไปเห็นร่างของหญิงชรานางหนึ่งยืนอยู่ที่กลางถนนอย่างกับในเรื่องเล่าขึ้นมาจริงๆเขาเบรกกระทันหันและพยายามเพ่งตามองให้ดีๆอย่างไรก็มีคุณยายยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆด้วยความซื่อมาร์ตี้คิดว่าหรือหญิงชราอาจจะต้องการความช่วยเหลืออะไรบางอย่างก็เป็นได้ถ้าเอาแต่คิดว่าเป็นเรื่องผีทั้งๆที่นี่คือคุณยายที่กำลังลำบากล่ะเขาคงต้องรู้สึกผิดไปทั้งชีวิตเมื่อคิดได้ดังนั้นเด็กหนุ่มจึงลงจากรถไปเพื่อไถ่ถาม
อ้าว เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ค่ะคุณยาย มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
พอมองให้ชัดก็เห็นเป็นหญิงชราท่าทางผอมเกร็งดวงตาเลื่อนลอยจ้องมองมาที่เขาอย่างว่างเปล่ามาร์ตี้รู้สึกหลอนขึ้นมาเล็กน้อยแต่ก็ยังทำใจดีสู้เสือเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วเอ่ยถามอีกครั้ง
คุณยายมาทำอะไรที่นี่คนเดียวเหรอครับมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่า
โอ้ยพ่อหนุ่มใจดีจัง
หญิงชราพูดขึ้นเสียงแหบพร่าแต่หลังจากนั้นปรากฏว่าอยู่ดีๆร่างของยายแก่ก็ค่อยๆเริ่มบิดเบี้ยวส่งเสียงดังแกรกแกรกแกรก ก่อนที่ท่าทางของเธอจะเปลี่ยนมาอยู่ในท่าเตรียมวิ่งราวกับนักวิ่งแข่งมืออาชีพมาร์ตี้เริ่มเห็นท่าไม่ดีจึงได้รีบวิ่งกลับไปที่มอเตอร์ไซค์และบิดหนีออกจากตรงนั้นทันที เมื่อเขามั่นใจว่าห่างออกมาได้สักพักแล้วจึงได้หันกลับไปดูข้างหลังก็พบว่าคุณยายวิ่งตามเขามาติดๆด้วยท่าทางที่น่าสยดสยองเป็นอย่างมาก
เอ้ยช่วยด้วย
เขาบิดเร่งความเร็วสุดชีวิตแต่อย่างไรก็สลัดไม่หลุดและสุดท้ายคุณยายก็ทำการกระโดดขึ้นมานั่งซ้อนท้ายของเขาสำเร็จจนได้มาร์ตี้ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงบิดมอเตอร์ไซค์ต่อไปหวังกลับให้ไปถึงที่พักของตน เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นอยู่ในสายตาของแมทนักข่าวหนุ่มเขาได้เห็นตัวการของเรื่องกับตาของตนเองแล้ว เมื่อวันเวลาผ่านไปกลับกลายเป็นว่ามาร์ตี้ก็ยังคงถูกผียายแก่ตามรังควานไม่เลิกร่างกายเริ่มซูบผอมพักผ่อนไม่เพียงพอท่าทางเหมือนคนป่วยเรื้อรังในคลาสเรียนก็มีแต่คนเป็นห่วง พอตกค่ำเด็กหนุ่มจึงขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเช่นเดิมแต่ยิ่งมืดก็ยิ่งทำให้เขามองเห็นร่างของยายแสงที่เกาะอยู่ที่คอของเขาอย่างชัดเจนมากขึ้น
ยายปล่อยผมไปเถอะแล้วผมจะทำบุญไปให้นะ
มาร์ตี้อ้อนวอนแต่ไร้การตอบรับใดๆสภาพของเขาใกล้จะไม่ไหวแล้วสุดท้ายเขาคิดได้แค่ว่าจะขับเอายายกลับไปส่งที่เดิมที่เขาได้พบเธอแต่เมื่อเขาเลี้ยวไปที่ถนนยายแสงที่เลื่องลือก็กลับพบเข้ากับคนกลุ่มหนึ่งที่จอดมอเตอร์ไซค์รอการมาของเขาอยู่ เสียงดังขึ้นจากมอเตอร์ไซค์รูปทรงปราดเปรียวที่จอดนำหน้าอยู่ผู้ที่ขับขี่ก็คือแมทพ่อหนุ่มนักข่าวนั่นเอง
เฮ้ยยายแสง ปล่อยไอ้หนุ่มน้อยนั่นน่ะ แล้วมาแข่งความเร็วกับฉันดีกว่า
ชายหนุ่มตะโกนท้าทายแท้จริงแล้วหลังจากเหตุการณ์เมื่อวานแมทได้ไปติดต่อคณะวารสารที่เขาเคยเรียนสมัยที่อยู่มหาลัยนี้เหล่ารุ่นน้องต่างเต็มใจกันช่วยเหลือตามสิ่งที่เขาขอไปเนื่องด้วยชื่อเสียงของแมทซึ่งเป็นที่ร่ำลือในสมัยที่เรียนอยู่ฉายากระทิงแมทจอมท้าชนไม่ได้ได้มาเล่นๆเขาเป็นคนที่พุ่งเข้าชนกับความอยุติธรรมทุกอย่างมาตั้งแต่สมัยเรียนไม่ว่าจะเรื่องเอารัดเอาเปรียบกันในกลุ่มนักศึกษาด้วยกันไปจนถึงการโกงกินจากคณบดีของพวกเขาเองจึงทำให้เป็นที่นับถือของเหล่านักศึกษาและเล่าลือต่อกันมาจนถึงรุ่นน้องทุกวันนี้ดังนั้นเมื่อเขาติดต่อขอความช่วยเหลือไปเรื่องการขอยืมมอเตอร์ไซค์แรงๆสักคันก็บังเอิญว่ามีรุ่นน้องคนหนึ่งที่บ้านมีฐานะและชื่นชอบการสะสมมอเตอร์ไซค์อยู่พอดี แมทขับมอเตอร์ไซค์ด้วยท่วงท่าปราดเปรียวจอดท้าทายอยู่ตรงหน้ามาร์ตี้เมื่อยายแสงเห็นดังนั้นก็มีปฏิกิริยาตอบรับทันที
โอ้พวกเด็กแว้นกวนเมืองอย่างนั้นเหรอ
ร่างของยายที่เกาะคอเด็กหนุ่มอยู่ค่อยๆขยายตัวขึ้นและยื่นใบหน้ามาจ้องหน้าแมทใกล้ๆก่อนจะขยับตัวลงมาจากคอของมาร์ตี้
ก็ได้ข้ารับคำท้าแต่ต้องเอาเจ้าหนุ่มนี่ไปด้วยนะ
ยายแสงยิ้มกว้างและคว้าร่างของมาร์ตี้ลงไปนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของแมท
ท่าทางจะถูกใจไอ้หนุ่มน้อยนี่มากเลยสินะยายเกาสิงั้นเรามาเริ่มแข่งกันเลยดีกว่า
ทั้งคู่ตกลงกันไว้ว่าเส้นชัยคือสุดปลายทางถนนเส้นยายแสงหลังจากนั้นทั้งยายและนักข่าวหนุ่มก็ตั้งท่าเตรียมพร้อมรุ่นน้องเจ้าของมอเตอร์ไซค์ของแมทออกมายืนรอให้สัญญาณด้วยความตื่นเต้น พอสิ้นเสียงนักแข่งทั้งคู่ก็ทะยานออกตัวกันไปด้วยความเร็วสูงการแข่งขันค่อนข้างสูสีกันยายสปีดมีท่าทีแปลกใจเล็กน้อยส่วนทางแมทก็มีท่าทีมั่นใจเป็นอย่างมากแต่มาร์ตี้ที่นั่งซ้อนท้ายอยู่ดูจะไม่ชอบความเร็วสักเท่าไหร่เขาร้องโวยวายและดิ้นไปมาแขนสองข้างกอดแน่นที่ลำตัวของแมทหน้าตาตื่นตกใจเหมือนคนที่นั่งรถไฟเหาะตีลังกาในสวนสนุกทำให้การควบคุมมอเตอร์ไซค์ของเขายุ่งยากทุลักทุเลมากขึ้นแถมถนนบางช่วงก็ค่อนข้างขรุขระแต่มันไม่ใช่ปัญหาของยายแสงยายแกยังพุ่งทะยานด้วยความเร็วสูงแถมยังโชว์กระโดดตีลังกาหลบหลุมลึกบนถนนได้อย่างง่ายดาย
เฮ้ย อยู่นิ่งๆสิวะไอ้หนู
แมทตะโกนบอกมาร์ตี้แล้วสักพักหนึ่งนักข่าวหนุ่มก็เริ่มรู้สึกว่าร่างที่ซ้อนอยู่สงบนิ่งมากขึ้นเขาคิดไปว่าไอ้หมูนี่มันก็พูดรู้เรื่องเหมือนกันแฮะแต่พอหันกลับไปมองก็พบว่ามาร์ตี้แค่หวาดกลัวความเร็วมากจนสติหลุดดวงตาล่องลอยคงจะสลบไปแล้วนั่นเองแต่อย่างไรแขนเขาก็ยังคงกอดแน่นไม่มีท่าทีว่าจะร่วงลงไปแมทอาศัยจังหวะนี้บิดคันเร่งจนสุดความเร็วพุ่งสูงจนแซงยายแสงไปได้
เป็นไงล่ะยายผี อึ้งไปเลยสิ ฮ่า
นักข่าวหนุ่มหันไปเย้ยยายแสงร่างของผีร้ายยังคงรักษาระดับความเร็วและสบตาเขานิ่งสงบไม่หวั่นไหวแมทรู้สึกแปลกใจแต่เมื่อหันหน้ากลับมามองที่เส้นทางเขาก็พบว่าตนเองลืมไปเลยว่าข้างหน้าเป็นทางโค้งหักศอกแมทพยายามลดความเร็วเพื่อเข้าโค้งแต่ไม่ทันเสียแล้วมอเตอร์ไซค์ของเขาเสียหลักล้มลงร่างของเขาและเด็กหนุ่มกระเด็นตกลงมาอยู่กับพื้นถนนได้รับบาดเจ็บไม่น้อย
โอ้ย
ผีร้ายค่อยๆก้าวเท้าเดินเข้ามาหาเขาก้มหน้าลงมามองแต่กลับมีท่าทีเลอะเลือนและบ่นออกมา
ก็บอกกี่ทีแล้วว่าไปเป็นเด็กแว้นกวนเมืองมันไม่ดี
ทันใดนั้นนักข่าวหนุ่มก็รำลึกขึ้นมาได้ว่าเคยเห็นภาพอะไรแบบนี้มาก่อนในอดีตใบหน้าของผีร้ายซ้อนทับกับใบหน้าหนึ่งในความทรงจำ ย้อนกลับไปสมัยที่ตัวเขายังเป็นนักศึกษาอยู่มหาลัยแห่งนี้ มีคุณยายใจดีที่เปิดร้านขายของชำอยู่ใกล้ๆคณะ ซึ่งเขาและเพื่อนๆจะมาอุดหนุนเป็นประจำ แกอาศัยอยู่กับลูกชายเพียงคนเดียว แต่ลูกคนนั้นกลับไม่ทำมาหากิน สำมะเรเทเมา และชอบขับมอเตอร์ไซค์แข่งความเร็วกับเพื่อนๆ ก่อกวนเมืองเล่นสนุกไปวันๆ บางครั้งก็จะเห็นกลับมาขอตังค์คุณยาย แล้วก็ออกไปกับเพื่อนๆตามประสา
ก็บอกแล้วว่าไปเป็นเด็กแว้นกวนเมืองมันไม่ดี เฮ้ย เราก็อย่าโตไปเป็นแบบนั้นนะ ตั้งใจร่ำเรียนให้จบดีแล้ว
คุณยายหันมาคุยกับแมท
แน่นอนครับยายแต่ตอนนี้ขอเซ็นไว้ก่อนได้ไหมครับ พอดีเงินทำงานพิเศษยังไม่ออกอะครับ
นักศึกษาหนุ่มขอติดค่าบุหรี่เอาไว้ก่อน คุณยายก็ใจดีกับเขาแบบนี้เป็นประจำ แต่พอแมทจะหยิบปากกาขึ้นเซ็น กลับพบว่ามันเขียนไม่ออก น่าจะหมึกหมดหรือหัวไปกระแทกจนใช้ไม่ได้ เห็นดังนั้นคุณยายจึงส่งปากกาของตัวเองให้กับเขา
เอาไปใช้เถอะ เป็นนักศึกษาวารสารเนี่ย ต้องเตรียมปากกาไว้ให้พร้อมนะ เพื่อมีข่าวอะไรจะได้บันทึกได้ทันที
แมทหันไปมองด้วยความขอบคุณ หน้าของคุณยายยิ้มแย้มใจดี ก่อนที่ความนึกคิดของเขาจะกลับมาสู่ปัจจุบัน ภาพยายที่ยิ้มอยู่ซ้อนทับกับใบหน้าของผีร้ายยายแสง
ยายเองเหรอ
นักข่าวหนุ่มจดจำใบหน้านั้นได้ เขานอนล้มบาดเจ็บอยู่กับพื้น แต่พยายามนำกระดาษกับปากกาออกมาจากกระเป๋าเสื้อ แล้วเขียนข้อความบางอย่างก่อนจะยื่นมันให้กับยายแสง
ผมพกปากกามาตลอดเลยนะยายไม่ให้ขาดเลยตามที่ยายเคยบอกไว้ไง เรื่องที่ผมเขียนน่ะเป็นข่าวไปเมื่อหลายปีก่อนนะผมเขียนข่าวนั้นเองแหละ
ในกระดาษที่ส่งให้ยายเขียนเป็นพาดหัวข่าวไว้เกี่ยวกับเรื่องที่ลูกชายของยายกับเพื่อนๆออกอาละวาดเลยเถิดจนเข้าไปลักขโมยและทำร้ายร่างกายคนอื่นเข้า เขาถูกจับเข้าคุกไปเมื่อหลายปีก่อน
ปัจจุบันลูกยายมันพ้นโทษแล้วกำลังโดนคุมประพฤติอยู่เห็นว่าเลิกเหล้าเลิกยาสำนึกผิดแล้วกำลังพยายามกลับตัวเป็นคนดีนะ ยายสบายใจได้แล้ว
พอได้ยินดังนั้นร่างของยายแสงก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปกลับมาเป็นร่างคุณยายใจดีที่แมทคุ้นเคยใบหน้านั้นยิ้มให้กับเขาก่อนที่จะค่อยๆเลือนรางจางหายไป แมทเห็นดังนั้นก็โล่งใจแต่ด้วยอาการบาดเจ็บก็ทำให้เขาสลบไป เขากับมาร์ตี้ฟื้นขึ้นที่โรงพยาบาลพวกรุ่นน้องที่คณะเป็นคนพาพวกเขามาแมทหันไปมองเด็กหนุ่มมาร์ตี้ที่นั่งเอ๋อร่างกายมีผ้าพันแผลพันอยู่เต็มไปหมดข้างเตียงผู้ป่วยของเด็กหนุ่มมีสาวน้อยคนหนึ่งกำลังนั่งบ่นอุบอิบอะไรไปพลางนั่งปอกแอปเปิลไปพลางเขาเห็นก็รู้สึกขำเล็กน้อยแต่สภาพของตัวเองก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันมากแขนข้างหนึ่งหักจนต้องใส่เฝือกมีแก๊งรุ่นน้องอยู่รายล้อม หลังจากนั้นไม่นานก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินแหวกทางเข้ามาหาเขาเป็นผู้รุ่นน้องนั่นเองที่พามาเขาคือลูกชายของยายแสงแมทเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟังชายคนนั้นร้องไห้ออกมา ไม่ว่าเรื่องราวที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไร ชีวิตคนเราก็ได้แต่ต้องดำเนินต่อไป อดีตแก้ไขไม่ได้ แต่เราทำอนาคตต่อไปให้ดีขึ้นได้ นักข่าวหนุ่มใช้มือข้างที่ไม่บาดเจ็บ หยิบเอาสมุดออกมา และจรดปลายปากกาลงไป เพื่อบันทึกเรื่องราวนี้เอาไว้เป็นการปิดคดี และเตรียมตัวให้พร้อมกับการออกทำข่าวครั้งต่อไป
Deja vu.